โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Dragonball Legends นะ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาครับกับตู้ Step Up นะครับ เป็น Legend Limited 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 ใหม่นะครับ ก็จะเป็นไปคูฮังนะครับ <laughs> ไปคอนของเรามี Legend Limited ด้วยนะ เออ ตอนแรกที่วิดีโอเปิด preview มาผมช็อกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเพียงแค่ไม้แรกนะ เพราะว่าไม้ที่สองนี่เป็นถึงโกจิต้าเลยนะ เออ มาเรามาเริ่มวันที่ step แรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะเปิดสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชม เพื่อที่จะถนอมเพชรไว้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกาครับ ช่วง Black Friday นะครับ แล้วก็ Legend Festival ใช่ไหมในช่วงปีใหม่อีก โอ้โห สองเดือน สามเดือนเลย ติดๆไป ตัวละครเจ๋งๆ น่าจะเข้ามาอีกเยอะนะครับ โอเค step แรกเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ถามว่าอยากได้ไหม ผมอยากได้โกจิต้า <laughs> ผมไม่อยากได้ไปคูฮังว่ะ มีขายแยกไหม คือถ้าได้ได้มาผมจะไปปล่อยไปคูฮังยืนตายก่อนแล้วก็เล่นแต่โกจิต้า <laughs> คือไม่ work อะหน้าตามันไม่เท่นะ แมลงสาบปากปลาบู แม่งรวมตัวอัปลักษณ์ในตัวเดียว โอเค step สองครับ ห้าพอร์ต ดาวนามิกเขียวขจีนะ แล้วเป็น เอ้ย พลังขึ้นเต่าสวาปมาแล้ว sparking ตัวแรกของตู้นี้ แล้วมาตัวแรกครับ มี skip ขึ้นอยู่ยังเป็นตัวเก่าแล้วเป็นโกคูแบ็คครับ เปิดมาได้ดี โอ้ซูเปอร์ไซยาโรเซโกคูแบ็คนะ แล้วก็ซาลาเปาแมน โอเคครับ อ่ะปลดเจ็ดดาว ไปครับ step ที่สามนะ ก็ช่วงนี้ค่อนข้างหาเพชรจะลำบากนะ กิจกรรมแจกเพชรค่อนข้างจะน้อยมาก แล้วผมก็ทิ้งการ พี วี พี ไปแล้วด้วย ก็จะไม่ได้เพชรในส่วนนั้น <laughs> ค่อนข้างหาเพชรลำบาก โอ้โห แล้วโกคูแพ้แบบนี้เหมือนจะเกลือครับ ยังอยู่ฉากหลังเดิมครับ สาม step แรก ยังเขียวขจี แล้วเสมอเลยครับ แบบนี้เหมือนจะเกลือครับ Extreme เป็นโอเมก้าชินลอนฮะ ดูดูเลีย เทน ชินฮัง สิบแปด โกคู แล้วก็โกคูดาร์ก <laughs> แล้วก็บูเซล ไปหมดแล้ว อันนี้ของปลอมนะ เพราะว่ามันไม่ใช่สิบโลอ่ะ นี่สิบ summon นะของจริงคุณผู้ชม ได้ลุ้นหน่อย โอ้โห แล้วมาครับ ห้าพอร์ต ดาวดามิกสีแดงที่กำลังจะระเบิด แต่ทรังไม่มาครับ โอ้โหแล้วบาดักบาดักซุปเปอร์ไซย่า <laughs> ของจริง step สี่ผมบอกแล้วของจริงเรียบร้อยหนึ่งตัวว่ะเอ้ย เอาเรื่องจัด มันมีตัวข้างตู้หรือเปล่าไม่มีนี่ มีแค่คูลเลอร์เอ็กซ์ตรีม มาเลย ไม่ต้องเล่นตัว ฉันรู้ว่าเป็นนาย ไปคอน <laughs> ไปคอน เอาเรื่องจัด
希望はけ
โอเค success เฉยเลยว่ะคุณผู้ชม กะมารอบเดียวว่ะ แต่ว่าหวังฟุกไง แล้วยังเหลืออีก สอง step มีสิทธิ์ที่จะออกอีกครับผม โอเค กี่ดาวเอ่ยเจ็ดดาวแดงเรียบร้อยครับ มาครับ step ห้า โหเพชรหมดเร็วมาก จะมีไม่พอเปิดนะ ถ้าตัว peak ๆมากว่านี้ อันนี้มันดีตรงที่ว่าเอาโกจิต้ามาล่อผมผมถึงเปิดนะ ถ้าเป็นไปคูฮังตัวเดียวก็คงน่าจะเจ๊ง <laughs> เกมน่าจะปิดตัว แล้วเป็น โอ้โห ขึ้นเตา ปกติปกติแต่เป็นซุปเปอร์ไซย่าครับ แพ้ด้วย มีใครมาช่วยหรือเปล่า โอ้โห ไม่มี แต่ไม่เป็นไรเราได้มาแล้วหนึ่งตัว
何を
ไปคอน มึงมาทุกรูปแบบเลยนะ เราต้องเจอทีม ทีนิตี้ ไปคอน ไปคอนทีมเลย โอเคครับ step นี้โคตรจะเกลือ มาครับ step ที่หก step สุดท้าย เดี๋ยวเรามี ticket ฟรีอีกใบหนึ่งเนาะ เฮ้ย ได้ลุ้นอยู่ โอ้ แต่ว่าเป็นสาม port ครับ โกคูอยู่ในร่างแรกครับ บาดักไม่มาแล้วรอบนี้ บาดักมาช่วยแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วเป็น ซุปเปอร์ไซย่าครับ ฟรีเซอร์จุกเฉยเลย มาลุ้นกัน ลุ้นกันขำๆ เพื่อออกมาอีก จานิมบ้า เฮ้ย เฟกเอา โอ้โกคูจากภาค Android สิบสาม เฮ้ย เฟกเอาอีก ขอบดำหน่อย เฮ้ย ขอบดำ โอ้โห เบจิโต้ว่าละ เสียงมาแต่ไกลเลยคุณผู้ชม มีแถมอีกไหมจ๊ะ โอเค น่าจะ เอ้า มีอีกคนนึงครับ แล้วเป็นดาบูล่าครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ไปเราไปรอ การ์ด ticket อีกใบหนึ่งแล้วกัน ครบห้าใบพอดีนะครับ อยากได้อีกสักตัวนะ ผมอยากเล่นหกดาวอะหกดาวกำลังดีเลย แต่ว่าผมเอาตะเกียงไปใส่โกคู ภาคฟิเซอร์ซาก้า Legends Limited ตัวล่าสุดไปแล้ว เลยตอนนี้ตะเกียงหมด เฮ้ยผมมีนี่อยู่ บูชายัน ขอ ยู ไอ หัวม่วง
おめえはオラに勝てねえ。
ขอเยอะไปหรือเปล่าฮะ เอาไปก่อนหมาแดง <laughs> ยาคายาตามหมาแดง มาครับ จบอย่างสวยงาม โอ้โห เขียวขจีไม่มีพอร์ต ดูทรงแล้วเหมือนจะบังคับ Fake Out วืด โอเค ยังดีกว่าโดนกระทืบกลับมา แล้วเป็นซิลเวอร์พูลยึกยึกยักยักก็ดึงเต็มข้อ ล่อเต็มแข้ง เสมอ โอ้โห ไม่ใช่สแพ้ด้วยเฮีย ตูม เรียบร้อยครับ Fake Out อะไรก็เกิดขึ้นได้ ศรัทธา หินเหล็กไฟ โอ้โห
あんまり子供扱いしないでよね。
เด็กแก่แดดหนูปังมาทำไม โอเค เฮ้ย เอาอีก ผมว่าอีกสักสักรอบแล้วกันนะ เอาให้มันได้แปดนาทีของคลิป เพื่อโฆษณาหนึ่งโฆษณา ไป
やるしかねえか。
โอ้โห พอร์ตเดียวอะ โอเค โกคูดันต่อยได้เฉยเลยนะ แล้วเป็น เอ้า ได้ sparking หรือว่า หรือว่า เอาหรือว่า โอ้โห มาแล้ว ทาเปียครับ
殺しちゃうぞ。
โอเค น่าจะหมดแล้ว เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ success นะ ได้มาตัวหนึ่ง พร้อมรีวิวแน่นอน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยว ขอ boost พลังให้กับไปคอนผู้นี้ก่อน มาทั้งที Legends Limited ขอให้เป็น meta นานๆแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย